นกที่บ่ได้ป้อนนะครับนี่ครับ เห็นปะลูกบักหลอดนะครับเนี่ย ป่าร้อยครับ ขันนะครับ เป็นริ้วแกมครับผมริ้วหลายกว่าเอาเร็ว เอาเร็ว นี่ครับบ่ได้ป้อนเต้นน้อยๆนะครับให้แม่มันป้อน สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยครับอาจารย์ นี่ก็สิมาเปิดแบงนกนะครับผมนะครับมีสองตัวครับ นกช่ำตัวนี้สองเดือนนะครับผม ขันโยนหนึ่งกุกนะครับ เรียกแล้วครับ เสียงกลางครับ แต่ว่าบ่ทันคู่นะครับ ผมก็มีลูกนกนะครับป่าร้อยนะครับ ผม มาเบิ่งแล้วกันครับ ผม ครับอาจารย์ นกซ้ำนะครับ นกคัดไว้นะครับ เสียงคมดีครับตัวนี้ครับ เสียงกลางครับ เป็นนกสวยนะครับ ตัวนี้ครับหนารอดีครับ ครับ นกที่สวยครับ หางมทันหักเปอร์เซ็นต์ครับ ลายสนับปีกครับผม เป็นนกตาดุนะครับ ตัวนี้ครับ ตาโหดๆนะครับ เรียกนะครับ แต่ว่าบ่ทันเห็นคู่ครับผม นกสองเดือนครับป่าร้อยนะครับ นี่ครับ สามใบแดงครับผมอาจารย์ นกตาตาโหดโหดตาดุดุนะครับ ไปซ้ำต่ออีกแป๊บเดียวก็ฝึกได้นะครับ ขาแข็งใหญ่ครับผม เป็นนกทรงสวยนะครับ เสียนซอหลายเต็มหน้าอกเลยครับ นะครับเสียนซอล่ามลงมาข้างล่างนะครับ ครับสามใบแดงครับผมบรวมทรงนะครับนี่ครับ เสียงคมๆครับ เสียงกลางนะครับ ครับเสียนสอหน้าอกเต็มนะครับ ผมหลายนะครับตัวนี้ ขาใหญ่ครับ ก้านบัวเป็น ก้านบัวงามตัวนี้ครับข้างล่างนะครับ เป็นเส้นทุกเส้นนะครับ ครับก้านบัวข้างล่างนะครับ เป็นเส้นนะครับ บ่เป็นขาวธรรมดาครับ เป็นสีแดงๆนะครับ เป็นเส้น นะครับ เส้นยาวทุกเส้นนะครับ เป็นก้านดำนะครับ นี่ครับเป็นก้าน สามใบแดงอาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ผม ผมถิ่มเบอร์โทรมาให้ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งลูกนกครับผม ครับลูกนกนะครับ ลูกโทษนะครับผม ครับกำลัง กินอาหารเองเก่งไว้แล้วครับ เป็นปลาลอยนะครับตัวนี้ครับ สวยๆครับผม โมเลย คอยเล่นกับมันกระแหนะครับลูกนกนะครับ ขนาดตัวนั้นผมบ่ได้ป้อนนะครับนะครับ ก็ยังเชื่องครับเชื่องตอนมันขึ้นนะครับลูกนกครับเดี๋ยวพาเบิ่งครับผมตัวนั้นครับ นกที่บ่ได้ป้อนนะครับนี่ครับ เห็นบ่ลูกบักหลอดนะครับเนี่ย ปลาลอยครับ คันนะครับเป็นริ้วแกมครับผมริ้วหลายกว่าเอาเร็ว เอาเร็ว นี่ครับบ่ได้ป้อนแต่น้อยๆนะครับให้แม่มันป้อน มันสิเชื่องตอนที่มันขึ้นนะครับนี่ครับนกสองเดือนสามเดือนครับ เอาเร็ว เอาเร็ว มันสิคู่จะเฮาได้บ่เนี่ย บ่ได้ป้อนแต่น้อยได้นี่ปล่อยให้แม่มันป้อนนะครับ เอาเร็ว คารมบ่ต้องห่วงครับตัวนี้ครับพ่อนี่โอ้ เอาเร็วสายพะเนียดครับสายกระโจม ลูกโทนนะครับตัวนี้เอาเร็ว เอาเร็วลูกเร็ว ครับห่วงสีทองนะครับเอาเร็ว มันจะเชื่องไอ้ตอนที่ว่ามันขึ้นนะครับลูกนกนะครับนี่เห็นบ่ครับ สองสามเดือนกำลังคึกเลยครับ ขันโยนมวนนะครับตัวนี้ครับ บ่ได้แบ่งนะครับตัวนี้ เอาไว้แทนพอมันนะครับ ไว้แทนเจ้าหลอดนะครับผมเอาเร็ว ส่งคือพอครับ เอาเร็วเร็ว หน้าตาคือกันเป๊ะเลยครับ เชื่องนะครับ บ่บ่ได้ป้อนนะครับตัวนี้ให้แม่หันป้อน ใหญ่พอก็แยกออกมา นี่ครับพ่องขนอยู่จีแล้วจีสูเขาแล้วเอา เอาเร็ว เรียกนกเลยครับตัวนี้ ปีนาฝึกสบายครับบักนี้ ลูกเจ้าหลอดครับผม คารมบ่ต้องห่วงนะครับนี่ครับ กำลังขึ้นครับผมเรียกนกแล้ว ขันโยนริ้วหลายกว่านะครับเปรียบพอ คือยังพอเนี่ยครับ นนๆจึงรุดไปกุกนะครับผม เป็นนกริ้วนะครับ สองตัวครับ นะครับ นกสองเดือนนะครับ นกปลานะครับอายุกงสองเดือน แล้วก็ลูกนกนี่ครับ เดือนกว่าๆนะครับสองหอดสองเดือนเดือนเศษๆนะครับ บ่ได้ป้อนมันหรอกครับ ปล่อยปล่อยพ่อแม่มันป้อนเองครับ ตัวนี้ครับ สองตัวนะครับ แบ่งนะครับผม ครับจะท่านใดสนใจ ขันเอาเป็นคู่ก็ลดพิเศษครับผม ขันเอาสองตัวก็ หาใบแดงก็ได้ครับอาจารย์เนาะ โทรมาคุยกันสอบถามกันได้ครับผม สวัสดีครับ